ครับก็วันนี้ มาอยู่กันที่แลนด์มาร์คสำคัญที่สุดของประเทศ ไม่แน่ใจว่า Mongolia นี่ใหญ่แค่ไหนของโลกนะ แต่จัดอยู่ในประเทศที่ใหญ่มากๆอ่ะ เพียงแต่ประชากรเขาก็น้อยมากๆเหมือนกันนะฮะ ประชากรถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณสักสามล้านสี่ล้าน ยิ่งถ้าคำนวณเป็นความหนาแน่นนะ ประชากรแค่นี้แต่พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหแบบเรียกว่าอยู่กันแบบสบายๆเลยนะฮะ ที่โล่งมากเลยพูดกันง่ายๆลองนึกภาพกรุงเทพแบบกรุงเทพพื้นที่เท่าไหร่เองอัดกันเข้าไปตั้งสิบล้านคนแบบนั้นเนี่ยแต่เนี่ยสามล้านคนเนี่ยอยู่กับแบบคุณนึกแผนที่ภาพ Mongolia เนี่ยใหญ่มากแล้วนึกถึงอดีตเนี่ยประเทศเนี่ยที่ผมบอกว่าโอ้เป็นประเทศที่เป็นหน้าประวัติศาสตร์สำคัญหน้าหนึ่งของมนุษยชาติเรานะเพราะว่าครั้งหนึ่งในอดีตกาลเนี่ยชาวมองโกนะฮะหรือมองโกเลียนเนี่ย ได้แพร่อิทธิพลได้ขยายอาณาจักรของตัวเองเนี่ยไปครอบคลุมต้องเรียกว่าค่อนโลกอ่ะสามทวีปนะฮะเหมาเอเชียกับทั้งทั้งทั้งทวีปอ่ะซึ่งไม่เคยมีใครทำได้นะฮะไล่ไปจนถึงเนี่ยยุโรปนะไปอีกตั้งเกือบครึ่งของยุโรปอ่ะไปจนถึงฮังการีที่จำได้ว่าไปถึงฮังการีเนี่ยเพราะมันมีจำได้ว่าคลิปก่อนเคยหยอกไปว่ามีเรื่องเล่า นะตลกตลกต้องย้ำว่าเป็นเรื่องเล่านะฮะแต่ว่าก็เป็นตลกที่แสบแต่ ความแสบนั่นแหละอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะเรามักจะเข้าใจผิดกันใช่ไหมถ้าเราพูดถึงประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยถามใครอ่ะแทบจะร้อยทั้งเก้าสิบ เก้าสิบทั้งร้อยเลยล่ะเขาบอกว่าสแกนดิเนเวียนเนี่ยสิ่งประเทศแรกที่เขาพูดมาเลยนะคืออะไรฟินแลนด์ นอร์เวย์สวีเดนอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะ ฟินแลนด์เนี่ยไม่ได้อยู่ในสแกนดิเนเวียนนะครับนะประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยจริงๆก็คือมีสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กแล้วก็ไอซ์แลนด์นะอีกประเทศหนึ่งก็เป็นหมู่เกาะแฟโรอะไรแบบนั้นนะแถวไอซ์แลนด์อะไรประมาณนั้นนะประเภทแบบเนี้ยสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยเราเรียกว่าสแกนดิเนเวียน <coughs> ขณะที่ไอ้ที่เป็นคาบสมุทรยาวๆลงมานะที่มีนอร์เวย์สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าประเทศในแถบกลุ่มประเทศนอร์ดิกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นทะเลบอลติกถ้าเป็นบอลติกนี่ก็จะเป็นเอสโตเนียที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้รัสเซียเอสโตเนีย ลัตเวียแล้วก็ลิทัวเนียอะไรแบบอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจผิดว่าฟินแลนด์เนี่ยเป็นสแกนดิเนเวียนทั้งจริงเนี่ยเขาไม่ใช่นะฮะเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศนอร์ดิกแต่ผมดึงตรงนี้มาพูดทำไมเพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยคนฟินแลนด์เนี่ยฟินแลนด์อยู่ตรงนี้นะแล้วก็สวีเดนอยู่ตรงนี้คนฟินแลนด์กับคนสวีเดนเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันนะอ่าถ้าสวีเดนเนี่ยไปดูจะกระเดียดมาทางยุโรปตะวันตกตะวันออกแบบเนี้ยแต่ขณะที่ฟินแลนด์เนี่ยคนฟินดิกเนี่ยดูให้ดีฮะหน้าเขาเนี่ยจะออกมาทางนี่แหละนี่แหละชาวมองโกนี่แหละไปลอง search Google ดูจริงๆนะ search ชาวฟินดิกแท้ๆเนี่ยน่าจะเราจะนึกถึงชาวมองโกเลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะนึกถึงชาวยุโรปตะวันออกหรือ Swedish เพื่อนบ้านเขาเลยเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องเล่าเข้ามาเพราะที่จริงบรรพบุรุษของชาวฟินแลนด์เนี่ยมาจากก็คือชาวมองโกนั่นเอง อ่ามาได้ยังไงเป็นชาวมองโกลเนี่ยมาจากนี่แหละฮะเจงกิสข่านนี่เองเจงกิสข่านที่พาตะลุยพากองทัพเนี่ยตะลุยหลังจากมาตะวันออกนะฮะไปจนสุดเอเชียแล้วเนี่ยมาตะวันตกนะผ่านเส้นทางสายไหมอุซเบกิสถานคาซัคสถานไล่ไปนะฮะจนมาถึงฮังการีบูดาเปสต์ถึงฮังการีปุ๊บเนี่ยตอนนั้นรู้สึกเขาเล่าว่าแยกเป็นสองทัพนะจะไปโรมจริงๆจะไปโรมแต่พอถึงฮังการีปุ๊บเนี่ยทัพหนึ่งเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายลงมาโรมเพื่อจะไปตีกรุงโรมนะทัพหลังตามมาฮะด้วยความสื่อสารที่ผิดพลาดหรืออะไรสักอย่างในไม่รู้ในสมัยนู้นการสื่อสารมันไม่ได้แบบมีอินเทอร์เน็ตแบบสมัยนี้เนาะทัพหลังตามมาพอถึงฮังการีบูดาเปสต์เนี่ยฮังการีจริงๆเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าเป็นบรรพบุรุษเป็นชาวฝั่งตะวันออกของเราก็คือชาวจีนนั่นเองนะก็คือชาวฮั่นหรือฮุ่นนั่นเองใช่ไหมชื่อประเทศเขาฮังการี เอช ยู เอ็น นั่นแหละก็คือชาวฮุ่นชาวฮั่นนั่นก็คือมาจากตรงนี้มันเลยมีข้อมูลที่เป็น conspiracy theory รองรับไงว่าเออเนี่ยคนตะวันออกเนี่ยไปจนถึงฮังการีบูดาเปสต์เนี่ยทัพหลังฮะของมองโกเนี่ยเลี้ยวผิดฮะแทนที่จะเลี้ยวซ้ายไปโรมฮะเลี้ยวขวาฮะพอเลี้ยวขวาขึ้นไปไหนฮะไปเฮลซิงกิพอไปเฮลซิงกิปุ๊บก็กลายเป็นบรรพบุรุษของชาวฟินแลนด์นั่นเองแล้วเขาก็มีนั่นอยู่แล้วว่าเออไม่เชื่อนอกจากหน้าตาที่คล้ายชาวมองโกนะอีกอันหนึ่งเนี่ยเขาบอกภาษาเนี่ยภาษาฟินดิกกับภาษา Swedish มาจากรากคนละอันกันแต่นี่มีงานวิจัยรองรับแล้วของงานวิจัยด้านภาษาศาสตร์นะเขาไปศึกษามาเนี่ยเขาบอกรากของภาษาฟินดิชของชาวฟินแลนด์เนี่ยมาจากฮังการีเป็นรากศัพท์เดียวกับฮังการีฮะเออมันก็เลยน่าคิดกันเข้าไปใหญ่ว่าหรือไอ้เรื่องเล่าตลกตลกนั้นเป็นเรื่องจริงนะอันนี้เล่าให้ฟังเป็นแบบสนุกสนุกนะคลิปท่องเที่ยวผมก็จะประมาณแบบเนี้ยอย่ามาเอาสาระอย่าไปเอาทำวิชาการเด็ดขาดนะรับรองว่าโดนครูตีแน่นอนนะ <laughs> ไม่มีอะไรรองรับให้ทั้งสิ้นคือเล่าแบบเรื่องโจ๊กสนุกสนุกไปเรื่อยๆนะฟังกันเพลินๆนะฮะแตกไอเดียขยายกรอบความคิดเออมันก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันเนี่ย มองโกมาจนสุดด้านนี้ ขณะที่ตะวันออกเนี่ยไปด้านตะวันออกเนี่ยไปญี่ปุ่นก็บอกไว้แล้วว่าเออขนาดทัพที่แบบน่าเกรงขามขนาดนั้นเนี่ยแต่เอาญี่ปุ่นไม่ลงอ่ะญี่ปุ่นซึ่งเป็นเกาะเล็กๆอ่ะเอาไม่ลงสาเหตุที่มองโกไม่สามารถชนะญี่ปุ่นได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือทัพญี่ปุ่นที่เขาเข้มแข็งนะที่มีความห้าวหาญนะฮะตายเป็นตายสู้จนคนสุดท้าย the last man standing กันเลยนะแต่ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้มองโกชนะญี่ปุ่นไม่ได้พ่ายแพ้ทั้งสองครั้งเนี่ยในการตีทัพเรือเนี่ยก็คือ เจอมรสุม อ่ากามิกาเซ่นั่นเองเจอมรสุมลมมรสุมฮะตีทัพเรือของมองโกซึ่งแบบอลังการมากๆเนี่ย พ่ายแพ้ภัยธรรมชาตินะครั้งที่หนึ่งก็แล้วครั้งที่สองก็ต่อเรือมาใหม่ฮะมากันมโหฬารอีกก็โดนอีกฮะเออจนชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยทำไมเนี่ยเป็นรากเหง้าที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมีความเคารพธรรมชาติมากไม่เสื่อมคลายเพราะประเทศเขาอยู่รอดมาได้ทุกวันเนี่ย ก็เพราะ ธรรมชาติเนี่ยช่วยไว้ นะก็คือมรสุมสองลูกนั่นแหละที่ช่วยไว้ไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาวมองโกนั่นเองฮะถ้าเราไปสังเกตรากวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยถึงมีความนับถือธรรมชาติมากที่เด่นชัดที่สุดทุกวันนี้ที่เขาสร้างประเทศได้เนี่ยก็มาจากภูเขาไฟฟูจิใครไปญี่ปุ่นจะรู้เลยคนญี่ปุ่นเนี่ยนับถือฟูจิเป็นเสมือนจะบอกว่าเทพไม่เชิงอ่ะเป็นเสมือนญาติอ่ะเป็นเสมือนแบบผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะอ่าเขาจะเรียกฟูจิซังเป็นเหมือนในเครือญาติอะไรแบบอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเป็น Amazing ของโลกอ่ะภูเขาไฟส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นเทือกเขาเนี่ยแต่ว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเป็นลูกเดียวโดดๆแล้วก็มีความสมมาตรซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งมหัศจรรย์มันเกิดความสวยงามอ่ะการถ้าในภาษาของศิลปศาสตร์มันก็เหมือนกับเป็นความสมดุลสมมาตรของงานศิลปะชิ้นเอกอันหนึ่งซึ่งธรรมชาติรังสรรค์ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดขายของญี่ปุ่นจนการท่องเที่ยวเขาเจริญเติบโตแล้วก็มีเงินมาพัฒนาประเทศทุกวันนี้เขาก็มีความนับถือฟูจิมากให้ความเคารพฟูจิมากอีกประเทศหนึ่งที่ให้ความเคารพภูเขามากเนี่ยก็คือภูฏานนะฮะใครจะพิชิตเอเวอเรสต์ขึ้นไปยอดสูงสุดนะจะสิบสาม peak อะไรก็ตามนะไม่ว่าจะไล่ไปที่เขามี mission กันนะนะแต่ว่าจะมียอดเขาที่สูงเป็นอันดับเจ็ดของโลกหรือเปล่านะ ที่อยู่ที่ภูฏานเนี่ยชื่อจุมมาฮาลีนะเขาไม่มีใครมนุษย์คนใดสามารถพิชิตได้ฮะเพราะอะไรฮะเพราะเป็นกฎหมายของประเทศภูฏานเขาว่าห้ามมนุษย์เนี่ยขึ้นไปเหยียบบนยอดเขาอ่าคือถามว่าความสามารถของคนเนี่ยขึ้นไปถึงได้ไหมได้เพราะขนาดเอเวอเรสต์สูงสุดเขายังขึ้นได้เลยแต่จุมมาฮารีขึ้นไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลภูฏานห้ามเพราะเขานับถือภูเขาว่าเป็นเทพเป็นจุดที่ใกล้กับสวรรค์สูงสุดแล้วดังนั้นมนุษย์เนี่ยซึ่งยังไม่ใช่เทพไม่ควรที่จะไปเหยียบบนจุดสูงสุดตรงนั้นดังนั้นเนี่ยจุมมาฮารีจึงเป็นยอดเขายอดเดียวที่ไม่ว่านักไต่เขาจะเก่งแค่ใดเนี่ยก็ไม่สามารถพิชิตได้นะครับผมก็เป็นที่มาของเจงกิสข่านผู้ก่อตั้งอาณาจักรมองโกขึ้นมาแล้วก็สืบทอดมาจนที่แบบขยายใหญ่ที่สุดก็คือกุบไลข่านซึ่งเป็นหลานนะฮะเป็นที่มาของประเทศ Mongolia เนี่ยแล้วก็มาผมก็มาอยู่ในอนุสาวรีย์ของเจงกิสข่านที่ผมสงสัยอยู่เดี๋ยวจะต้องหาคำตอบเนี่ยว่าตรงเนี้ยลอดฟ้าผ่ามาได้ยังไงแปลว่าเขาจะต้องมีสายล่อฟ้าซึ่งแบบดึงได้แรงมากๆเพราะเป็นโลหะทั้งหมดเลยฮะก็ใหญ่นะตั้งอยู่กลางทุ่งฮะก็ขึ้นมาแล้วก็เราก็เดินไปเดินผ่านคอม้าเขาก็ทำนั่นไปแล้วก็ไปอยู่ตรงหัวม้านะฮะแล้วก็จะเห็นท่านเจงกิสข่านเนี่ยยืนถือกระบองฮะไว้คอยกำกับทัพคอยโบกว่าจะลุกจะถอยอะไรอย่างไรนะแล้วก็จะมีดาบอยู่ที่เอวซึ่งจะบอกว่ารูปปั้นรูปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในการทำรูปปั้นของตัวเองห้องทำงานผมจะมีรูปผมเองนะกำลังยืนถืออะไรบางอย่างอยู่นั่นแหละได้แรงบันดาลใจมาจากเจงกิสข่านรูปปั้นรูปนี้ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเวลาเราสร้างอนุสาวรีย์ให้กับปูชนียบุคคลนะประเทศต่างๆเนี่ยก็มักจะสร้างให้กับผู้ก่อตั้งประเทศและผู้ก่อตั้งประเทศในอดีตเนี่ยก็คือรบเก่งต้องเป็นกษัตริย์เป็นนักรบเป็นเจ้าแห่งเกษตรนะต้องมีความเชี่ยวชาญในยุทธวิชัยสงครามแล้วก็ออกทัพเก่งรบเก่งนะฮะแล้วเวลารบเนี่ยก็รบบนไหนล่ะอ่าก็รบบนหลังสัตว์แหละแต่ก่อนยังไม่มีรถถังยังไม่มีเครื่องบินรบนะรบบนหลังสัตว์นะแล้วก็ใช้อะไรใช้อาวุธคู่มือและดังนั้นเนี่ยรูปปั้นของปูชนียบุคคลทั้งหมดเลยที่ทั่วโลกใช้กันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตัวผู้ก่อตั้งประเทศเนี่ยอยู่บนหลังสัตว์ที่ออกสงครามอย่างของไทยเราพระนเรศวรเป็นช้างใช่ไหมอ่าแล้วก็ถือพระแสงของง้าวใช่ไหมหรือพระเจ้าตากสินใช่ไหมม้ากับดาบอะไรประมาณแบบอย่างนั้นก็จะแปรเปลี่ยนไปถ้าใครสังเกตจากเออสัตว์กษัตริย์อาวุธ ถัดมาเป็นอะไรฮะเริ่มมีสงครามละเริ่มมียุทโธปกรณ์ทันสมัยละก็จะเลยอยู่บน รถถัง <laughs> เอาไปสังเกตดูนะอนุสาวรีย์เนี่ยก็อยู่บนรถถังแล้วก็เป็นทหารที่ออกศึกอ่ะเออแล้วก็อาจจะเป็นชี้นิ้วบัญชาการต่างๆหรือเอาใกล้ๆก็ได้ที่ชัดที่สุดเลยของเมืองไทยเราเนี่ยก็คืออะไรฮะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเห็นไหมชื่อก็บอกแล้วชัยสมรภูมิสมรภูมิที่ได้ชัยรอบข้างก็เป็นเป็นทหารถือลูกระเบิดทหารบนรถถังอะไรประมาณแบบอย่างเงี้ยนะถ้าเห็นอนุสาวรีย์หลายที่ก็จะทหารอยู่กับปืนใหญ่ปืนใหญ่เป็นเหมือนราชาของของสมรภูมินะแต่ก่อนนะเพราะถ้าใครมีปืนใหญ่นี่แบบโอ้โหกินเรียบเลยว่ามันยิงได้ไกลยิงได้ไกลนะแบบธนูธนูหรือว่าอะไรปืนปืนส่วนตัวแบบเนี้ยมันสู้เขาไม่ได้เพราะหมดยุคนี้ฮะยุคถัดไปเป็นอะไรเนี่ยยังไม่มีคนสร้าง นะผมมาทำแหมจะพูดว่ามีคนสร้างก็ไม่เจอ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 เหมือนกันเจอที่อิหร่านแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจสร้างเพื่อเพื่อจะสื่อในนัยยะเดียวกับผมหรือเปล่านะฮะเออแต่ว่าเขามีฮะเป็นรูปรูปปั้นแล้วรูปปั้นคนธรรมดานี่แหละหนึ่งคนยืนถือโทรศัพท์แล้วก็เซลฟี่ตัวเอง อ่ะผมไม่แน่ใจว่าที่อิหร่านเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนตั้งใจจะหยอกค่านิยมวิถีชีวิตของคนยุคนี้หรือเปล่าแต่สำหรับผมอ่ะตั้งใจจะสื่อว่าต่อไปเนี่ยอนุสาวรีย์ทั่วโลกเนี่ย จะต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ละเป็นคนธรรมดานี่แหละที่ยืนถือโทรศัพท์ในมือหนึ่งเครื่องนี่แหละก็สามารถพิชิตโลกนี้ได้ละก็สามารถป้องกันไวรัสจะเป็น ransomware จะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมาลุกล้ำอธิปไตยของโลกต่างๆได้ละเนี่ยเราเรียกว่า digital war นะสงครามมันเปลี่ยนจากสงครามที่เป็นสมรภูมิเนี่ยมันเป็นสงครามโลกดิจิทัลดังนั้นอาวุธเนี่ยมันไม่ใช่ปืนใหญ่ไม่ใช่มีดแต่คือโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ device ต่างๆทางด้านดิจิทัลรูปปั้นก็เลยต้องเปลี่ยนและไม่จำเป็นต้องมีพาหนะเพื่อไปออกสมรภูมิรบแล้วเพราะสามารถอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งนั่งอยู่ในล็อบบี้แบบเนี้ยก็สามารถทำการรบได้ ใช่ไหมลองดูนะลองดูอ่ะต่อไปใครทำเป็น museum ใครทำพิพิธภัณฑ์อยากจะ สร้างอนุสาวรีย์ เออเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้กับ ชุมชนหรือท้องถิ่นอะไรลองดูไอเดียนี้เออนะมันจะต้องใช้ถือตรงนี้แล้วนะครับผม
เจงกิสข่านนะชักดาบแต่ถ้ายุคสมัยนี้ชักอันนี้ฮะ อานุภาพไม่ต่างจากดาบในอดีตเลยครับผม
ก็เดี๋ยวคลิปจะอัดถัดจากนี้แต่เดี๋ยวเออจะมาแทรกให้มันถูกลำดับแล้วกันนะก็จะไล่ไปว่าหลังจากลงสนามบิน Mongolia เนี่ยสภาพเป็นอะไรอย่างไรเดินทางอย่างไรนะเดินไปถึงที่พักซึ่งเป็นเกอร์ ชื่อเมือง area ว่าทาเร็กนะฮะทาเร็กเนี่ยเป็นอะไรยังไงแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนนะแล้วก็ก่อนมาที่นี่ก็ได้ไป The Turtle Rock นะฮะก็คือหินเต่า นะเก็บไว้หินเต่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะของธรรมชาติที่ทิ้งไว้ให้ชาวโลกได้เห็นนะจาก Turtle Rock เนี่ยก็เดินทางมาอีกไม่ไกลมากนะค่อนชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็มาถึงอนุสาวรีย์เจงกิสข่านแห่งนี้พร้อมกับถือโอกาสบรรยายกัดเก็บไว้เพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศสถานที่ก่อนนะฮะว่าโอเคเจงกิสข่านเป็นอะไรแล้วก็ทัพมองโกเป็นอะไรอย่างไรแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปถัดไปฮะว่าจะพาคุณเข้าอูลานบาตาเมืองหลวงนะไปดูกันว่ามีอะไรอย่างไรบ้าง จะพาไปพิพิธภัณฑ์ไหนอย่างไรบ้างพาไปตลาดอะไรอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ